ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ พามาตรงผักของเราค่ะ วันนี้เราจะมาตัดกวางตุ้งญี่ปุ่นแล้วค่ะ นี่ที่ยายปลูกไว้ตั้งแต่เริ่มเพาะเม็ดตั้งแต่วันที่3 กุมภาค่ะ นะ อาจจะไม่งามพรวดพราด แต่บางต้นเนี่ยก็งามละต้นนี้เนี่ยเราสามารถจะตัดได้แล้วเนี่ยค่ะ ตัดได้แล้ว เมื่อวาน ยายก็ ถอนไป3ต้นไปทำข้าวผัด แต่วันนี้ยายจะผัดไปให้ลูกๆกินค่ะ นะ แต่คิดว่า เราจะตัดค่ะ เราจะไม่ถอนค่ะ เราจะตัด นะเดี๋ยวยายจะตัด จะลองตัดดูนะคะ จะลองตัดดูเนี่ยต้นเนี้ย คือตัดแล้วก็มันยังมีรากอยู่เดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่อะค่ะคิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยปลูกเริ่มเพาะเมล็ดตั้งแต่วันที่3 กุมภา นะหลังจากนั้นย้ายลงถาดหลุม นะแล้วก็มา ย้ายใส่ กระถางแบนอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราจะตัด ต้นนี้ค่ะดูกันเลยนะคะ เราจะตัด ลองดู เห็นไหมคะ เราจะตัดค่ะ นี่ค่ะ เราจะตัด ใช้เคียวอันนี้ตัด หูกรอบมากเลยค่ะเนี่ย เนี่ย ตัดได้แล้วค่ะ เนี่ยมันก็ยังคงเป็น ดูใกล้ๆค่ะ เนี่ย ยังมีรากอยู่เดี๋ยวดูซิว่ามันจะแตกยอดมาอีกหรือเปล่านะ เวลาเขาขายทำพวกไอ้ผักพวกนี้เขาก็ถอนเลยอะค่ะ ถอนเลยแต่เราลองดูเราตัดคราวที่แล้วถอน นะ ต้นใกล้ๆกล้องแล้วกันเนี่ย ตรงนี้นะคะ ตัด เนี่ยได้ไปผัดค่ะ เดี๋ยวเราจะลองถอนบ้างถอนให้ดูบ้าง นะ เนี่ยลองถอน ถอนต้นไหนดี ต้นที่มันแน่นๆนี่แหละต้นนี้ดีกว่า นะต้นนี้ เราจะถอนต้นนี้ ค่ะเราจะถอนต้นนี้ เนี่ยดินซุยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยได้ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เราก็อาจจะปล่อยให้ต้นใหญ่กว่านี้ได้ แต่นี่ยายจะไปผัดให้ลูกวันนี้ไม่ได้ซื้อผักจากตลาดมีหมูอยู่ หมูสันในยายซื้อไว้ นะคะเราก็จะมาผัดเนี่ย เดี๋ยวไปล้างให้สะอาด เอาเป็นว่าเราตัดดีกว่า ตัดดีกว่าเดี๋ยวต้นโน้นนะ ต้นโน้นเราจะตัดเลย มาดู ต้นตรงนี้ค่ะ เนี่ยยายจะตัด นี่ค่ะ กรอบค่ะ มีความกรอบ ยายไปผัดทำข้าวผัดวันนั้นกรอบกรอบ มันเหมือนกวางตุ้งเนี่ยค่ะ นะ แต่ซื้อพันธุ์มาจากประเทศญี่ปุ่น ก็2ซองก็100 เยน 2ซองก็30 บาท ก็ถือว่าซอง15 บาทก็โอเค เดี๋ยวตัดอีก ตัดอีกเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เราก็ปลูก บางต้นก็งามงาม อ่ะ เดี๋ยวต้นนี้เราถอนดีกว่า ต้นนี้เราถอน อ่ะ มาดูกัน นี่ เห็นไหม 2ต้นอยู่ติดกันเลย อยู่ติดกันเลย นี่ค่ะ ผักอินทรีย์แน่นอนเลยค่ะ นะ ยายไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะ หนักๆก็รดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ พวกน้ำ อะไรอะ ซาวข้าว น้ำคาวปลาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ไม่เยอะนะ คือมองเหมือนเยอะ เดี๋ยวมันก็จะเหี่ยว มันก็จะเหี่ยว สรุปว่าเราพามาตัดผักกวางตุ้ง ยายปลูกไว้ก็ประมาณ3 เดือนกว่าๆแหละ 3 กุมภา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา โอ้ ร่วม4 เดือนอะนะ ตั้งแต่เพาะเมล็ดร่วม4 เดือน แต่ถ้าสมมติเขาใช้ปุ๋ยเคมีอาจจะแค่3 เดือนนี่ต้นใหญ่พรึบพรับกว่านี้นะคะ แต่เราก็เป็นไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ มาปลูกกันนะคะ เนี่ยใส่แค่กระถางแบนหรือกระมังเจาะรูนี่แหละค่ะ ลองดูนะคะ เนี่ยไว้ติดบ้านเลย เนี่ยไว้ติดบ้านเลย เนี่ยแต่เราก็ทำมุ้งให้มันจะไม่มีแมลง มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ทำเกษตรพอเพียงนะ ง่ายๆกับยาย SOPIN ทำง่ายๆ เนี่ยผัดหวานมากๆเลย ก็พามาดูแค่นี้ละค่ะ ลองปลูกกันนะคะ เนี่ยเก็บกินได้อีกหลายๆครั้งเลย แบบโน้นก็มี แบบโน้นก็มี แบบโน้นยังไม่เก็บ เคลเคิลเราก็มีค่ะ นะ พวกผักหวงผักหวานเยอะแยะไปหมด นะ ปลูกแล้วก็ทยอยปลูก พันธุ์พืชยายก็ซื้อมาเยอะ นะ ผักกาดหอม พวก ผักกะหล่ำปลีกะหล่ำปลีนี่ยังไม่ประสบความสำเร็จลองเพาะไปแล้วก็ตายหมดเลย นะ แต่ผักเขียวปลีขึ้นแล้ว เดี๋ยวยายจะแยก ผักกาดเขียวปลีที่เราจะมาดองอะค่ะ นะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่อง สุขภาพแข็งแรงกันค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากค่ะ ทำทานกันเพื่อสุขภาพล้วนๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ